ขยายต่อในที่อื่นเนี่ย ว่าอ่ะเจริญสติสัมโพชฌงค์อย่างไรจึงจะถึงนิพพานหรือทำให้วิชาวิมุตติปรากฏ พระองค์ก็บอกอีกลงรายละเอียดอีก นี่คือลักษณะมรรควิธีจะมีการเชื่อมโยงกันเป็นระยะระยะ ละเอียดขึ้นไปเรื่อยๆนะ ก็จะบอกว่าเจริญสติสัมโพชฌงค์โดยอาศัยวิเวกวิราคะนิโรธน้อมไปเพื่อวสคะเธอเจริญอย่างนี้ วิชาวิมุตติได้ ปรากฏเห็นไหมเห็นความสมบูรณ์ของโพชฌงค์แต่ละข้อแต่ละข้อกลับมาพูดซ้ำอย่างเดิมเปลี่ยนแค่ธรรมวิริยะ นะ อืม วิริยะปิติปัสสัทธิสมาธิอุเบกขาไล่ไปทั้งเจ็ดข้อของโพชฌงค์เจ็ด ตัดอย่างเดิมเป๊ะ แล้วถ้าเอาอย่างเดิมเนี่ยไปใส่ในสามสิบสามก้อนของชื่อแทนนิพพาน ก็เท่ากับพูดตัดอย่างเดิมซ้ำสามสิบสามเที่ยว คิดดูว่ายืนยันตอกย้ำซ้ำๆขนาดไหน นะ ก็ ก็เลยถือว่าอนิทัศนังเนี่ยเป็น พุทธวจนะบทที่สำคัญเหมือนกันนะ ในการที่จะ ทรงยืนยันว่าอ่ะสมถะอย่างเดียวเนี่ยเป็นทางให้ถึงนิพพาน นะ สมถะอย่างเดียวเป็นทางให้ถึงอมตะสมถะอย่างเดียวเป็นทางให้ถึงอนิทัศนังสมถะอย่างเดียว เป็นทางให้ถึงวิมุตตินะ เปลี่ยนชื่อนิพพานไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนครบสามสิบสามชื่อ และนิพพานก็ไม่ได้มีแค่สามสิบสามชื่อด้วยนะ ก็ใส่ไว้ให้เพิ่มในพุทธวจนะบทอื่นก็จะบอกอ่ะสวนอันน่าลื่นลมป่าอันน่าลื่นลมลื่นรมภูมิภาคอันน่ารื่นรมมหาสมุทรทังเปรียบเหมือนมหาสมุทร นะ กุมารหรือกุมารีน้อยๆอุปมาปรับไปเพื่อแสดงให้เห็นถึงแง่มุมเพื่อให้เกิดความเข้าใจในแบบต่างๆ